ละครสั้น FC เรื่อง ถ้าผมตั้งใจเรียน แม่จะให้กินกุ้ง โอ้โห แบบนี้ก็ได้เหรอ
ชีวิตม.ปลายที่แสนจะเบื่อ และก็แม่อีกคน แม่ครับทำอะไรกินน่ะ
ของโปรดของลูกไงจ๊ะ
โอ้โห วันนี้ทำของโปรดผมด้วยเหรอครับเนี่ย กุ้งตัวโต ล็อบสเตอร์เหรอครับแม่
จะบ้าหรือไง ของโปรดแสดงว่าต้องกินบ่อยๆสิลูก ไข่จ้ะลูก ไข่ดาว
เฮ้ย น่าเบื่อจังเลย มีแม่ทั้งงกและเค็ม ไม่กินแล้ว
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าตั้งใจเรียน แม่จะซื้อกุ้งให้กิน ตกลงนะจ๊ะ
จริงหรือเปล่าครับเนี่ย จะได้กินกุ้งของแม่ ถ้าอย่างนั้นก็ไปเรียนเลยแล้วกัน โห กุ้ง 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 กุ้งตัวใหญ่ โห แม่เรานี่สุดยอด ว่าแต่มาสายอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย แม่จะรู้หรือเปล่านะ ว่าคาบแรกก็สายแล้ว เฮ้ย ปกติโดดนะเนี่ยคาบเนี้ย วิชาคอมพิวเตอร์ โอ้โห เปิดปิดเครื่องเป็นก็เท่แล้วนะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เพื่อกุ้งของฉัน แม่เขาจะรู้เหรอ เราตั้งใจเรียนหรือไม่ตั้งใจเรียน เราเป็นลูกผู้ชาย เพราะฉะนั้นเราต้องตั้ง โอ้โห ยังไม่ทันจะเรียนเลย หมดคาบซะแล้ว พิมพ์ยังไม่ถึง2บรรทัดเลยให้ตายเหอะพระเจ้า โอ้ย ยังไงดีเนี่ย ถ้าแม่รู้ แม่จะไม่ซื้อกุ้งให้กินนะ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบ รีบพิมพ์ก่อนเลยอันดับแรก
มันหมดคาบแล้วไม่ใช่หรือยะ นั่งอยู่ได้
โอ้ย ไม่ทันซะอีกแล้ว คาบต่อไปเรียนอะไรเนี่ย โห วิชาติงต้องอะไรเนี่ยไม่น่าเรียนเลย โอ้ย บัลเล่ โอ้ มีหลักสูตรนี้ในโรงเรียนด้วยทำไมนั่นเนี่ย ฉันเป็นผู้ชายต้องเรียนบาสสิ
จะให้มาแต่งหญิงเต้นแบบนี้ มันดูยังไงยังไงอยู่นะ ดูสิ จะมาเขือพวงของฉัน โอ้โหย โอ้ย โอ้ย แล้วเพื่อนคนอื่นเขาไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยฮะ แล้วฉันต้องมาเรียนคนเดียวเพื่อ ช่วยไม่ได้มาช้าเองนี่นาแต่ก็ต้องเรียนเพราะอะไร เพราะแม่รออยู่ที่บ้าน
กุ้ง lobster รออยู่ เฮ้ยฝันไปหรือเปล่านะเนี่ย ปกติก็ไม่เคยได้กินอยู่แล้วกุ้งแค่กุ้งธรรมดาก็ยังไม่เคยได้กินเลยฉันฝันแน่ๆแม่ฉันเป็นแม่ที่เค็มมากเค็มทุกอย่าง เฮ้ย จริงๆน่าจะอยู่ทะเลได้เลยนะแม่เนี่ย อาหารหลักห้าหมู่ของฉันก็คือไข่และก็ไข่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 จนหน้าฉันเนี่ยจะเหมือนไข่เข้าไปทุกวันอยู่แล้วนี่คาบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยคาบที่3วิชาคณิตศาสตร์โอ้โห น่าเบื่อมากเลยอะ คิดเลขก็ไม่ค่อยจะเป็นไหนจะมีย้ายฝั่งย้ายค่ายโอ้โหลืมไปหมดแล้วเรียนอะไรเนี่ยวันนี้โอ้โห โอ้ย อ่ะคาบต่อไปอะไรเนี่ยโอ้โห สังคมศึกษา โอ้ย เบื่อมากเลย
เฮ้ย อาจารย์มาแล้ว มัวแต่นอนอยู่ได้ เดี๋ยวก็โดนหักคะแนนหรอก
ขอบใจนะบอสที่บอก เฮ้ยถ้าไม่ได้สัญญากับแม่ว่าจะตั้งใจเรียนแล้วก็ฉันจะหลับทั้งคาบเลยนะเนี่ยโอ้โห สังคมศึกษา โอ้ยเรียนทำไม เพราะฉันก็มีสังคมของฉันอยู่แล้ว <laughs> สังคมเพื่อนๆทำไมฉันจะไม่มี เฮ้ย เฮ้ยว่าง ดีนะเนี่ยครูสวย วิชาต่อไปอะไรเนี่ยโอ้โหพละศึกษา โอ้ยน่าเบื่อ น่าเบื่อมากๆต้องวิ่งให้ครบ3รอบสนาม โอ้ยจะบ้าตาย วิ่งทำไมตั้งเยอะตั้งแยะขนาดเนี้ยไอ้สนามเนี่ยมันไม่ได้เล็กๆเลยนะมันกว้างมาก กว้างสุดๆเฮ้ย ออกกำลังกายสินะ โอ้จะว่าไปวิชานี้ฉันก็ชอบนะมันไม่ต้องใช้สมองมันใช้แค่ร่างกาย และก็ ฝีเท้าของฉันเนี่ยแหละ ใช่ ฉันจะจดไว้ว่าวิชาที่ฉันชอบที่สุดก็คือสุขศึกษา ไม่ใช่สิวะเฮ้ยวิชาพละฉันพูดผิด <laughs> วิชา พละศึกษาใช่โอ้ยเรียนเยอะจนปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> ใช่วิชาพละสุขศึกษาฉันก็ชอบนะเบาๆดีไม่ยุ่งยาก <laughs> โอ้ย ขาสับไปหมดแล้วยังไม่กี่รอบเองนะเนี่ย สู้เพื่อแม่ไม่ใช่ไม่ใช่สู้เพื่อกุ้ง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  กุ้งกุ้งเกิดมาไม่เคยกินกุ้งเลยโอ้ยกุ้ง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 เฮ้ยอยากกินกุ้งย่าง นะ เหนื่อยทำไมวันๆวิชามันเยอะแยะมากมายก่ายกองขนาดนี้เนี่ย นี่มัน 4-5 วิชาอย่างเนี่ยโอ้ นี่คาบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยคาบที่5แล้วมะ วิชาชงชา อันนี้ก็สบายไม่ใช่แล้วหรอกฉันตกแล้ววิชานี้ฉันต้องมาซ่อม ฉันตั้งใจเรียนแน่วิชานี้ถ้าผ่านแม่ต้องภูมิใจแน่นอน <laughs> ชงชายังไงให้อร่อยไม่รู้เหมือนกันชงไปอย่างนั้นแหละ เริ่มเลยละกัน แล้วก็วนไปใส่ชาแล้วก็วนใส่น้ำร้อนแค่เนี้ย ไม่เห็นจะยากเลยฉันก็สอบตกตั้งหลายรอบ โอ้โห โอ้แซ่บเวอร์โอ้โหเข้มข้นจมจ่อม โอ้ยไปแล้วพอแล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ไม่ต้องตามมาวันนี้ฉันตั้งใจเรียนเข้าใจไหมรักไม่มุ่ง มุ่งอะไรนะรักไม่ยุ่งมุ่งแต่เรียนเข้าใจไหม
แล้วฉันล่ะ
ฉันแพ้ผู้หญิง แต่ฉันแพ้กุ้งนะวันนี้เข้าใจไหม วันนี้ เราเลิกกัน1วันพรุ่งนี้เราค่อยดีกันเพราะว่าฉันจะตั้งใจเรียน <laughs> มีผู้หญิงก็ทำให้เราเสียสมาธินะเนี่ยก็ดูพวกหล่อนสิแต่งตัวกันโอ้โห กระโปรงสั้นจุ๋จูเลยฉันเนี่ยหวั่นไหวไปหมดแล้วอ้าวไอ้ปลาน่าเกลียดจังเลยวิชาอะไรเนี่ย อ๋อคหกรรมวันนี้ฉันต้องทำสเต็กปลา โอ้ยแล้วมันปลายี่ห้ออะไร <laughs> ไม่ใช่สิพันธุ์อะไรเนี่ยหน้าตาน่ากลัวมากเลยนะเนี่ยมันจะขบหัวฉันไหมเนี่ยฮะ โห นี่แกหลุดออกมาจากโลกไหนเนี่ยฮะไอ้ปลาเนี่ยโอ้โหมันมีชีวิตจริงๆอยู่ในโลกนี้หรือเปล่าเนี่ยฮะ โอ้ย ฉันเห็นสภาพแกแล้วฉันก็กินไม่ลงจริงนะ โอ้ย กินกันไปเลยนะเพื่อนฉันว่าฉันไม่กินหรอกฉันจะกลับ ฉันจะเก็บท้องไปกินกุ้งวันนี้แม่ฉันจะทำกุ้งให้กินเป็นกุ้งล็อบสเตอร์ด้วย กินเปล่าฮะแว่น ฉันให้นะเอาไปเลยฉันไม่กิน <laughs> แม่จะซื้อมาสักกี่โลนะ3 โล 4 โล 5 โลโอ้ย วิชาสุดท้ายหรือยังเนี่ยวิชาดนตรีฉันเลิกเรียนเปียโนเพราะว่ามันดูเท่ผู้หญิงเห็นต้องกรี๊ดแน่นอนพอและเรียนแค่นี้แหละจบ โอ้ย โอ้ยเสร็จแล้วฉันเรียนจบแล้ววันนี้ครบ8คาบแล้วใช่ไหมน่าจะใช่แหละฉันกลับบ้านดีกว่าฮะแม่รออยู่แม่รออยู่ไม่ใช่สิกุ้งรออยู่ฉันอยากจะกินกุ้ง กุ้งไปดีกว่ากลับบ้านแล้วทุกคน เฮ้ย โอ้ย แม่ครับ แม่ แม่ครับ ไหนจุ้งของผมครับ <laughs> ซ้อมซ้อมยังไม่ถึง <laughs> แม่ครับ จุ้งอยู่ไหนครับจุ้งโอ้โห โอ้ยรักที่สุดเลย ซื้อให้จริงๆเหรอเนี่ย
สัญญาต้องเป็นสัญญา ตั้งใจเรียนใช่ไหมวันนี้ แม่รู้ว่าลูกตั้งใจเรียนเพราะแม่ถามเพื่อนและครูหมดเรียบร้อยแล้วจ้ะหนูตั้งใจเรียนแม่ก็จะให้กินจุรุ่งวันนี้นะจ๊ะแต่บอกก่อนนะ <laughs> ต้องตั้งใจเรียนทั้งปีเข้าใจไหมจ๊ะ
โอเคครับ